ในโลกที่หมุนเร็วด้วยสิ่งล่อใจ ยังมีใจหนึ่งที่เลือกหยุด หยุดเพื่อเริ่มต้น เริ่มต้นสู่ทางแห่งปัญญา ด้วยผ้ากาสาวพัสตร์ที่คลุมกาย ละวางโลกภายนอก เพื่อฝึกฝนโลกภายใน แม้เป็นช่วงเวลาหนึ่งของการตัดสินใจ แต่ก้าวนี้คือก้าวแห่งความกล้าหาญ กล้าที่จะละ กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อสิ่งที่สูงกว่า
แรงบันดาลใจที่ทำให้สามเณรบวชได้ยาวนานแล้วก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นทุกวันก็เป็นอานุภาพของบุญแล้วก็อานุภาพของการนั่งสมาธินะครับ ซึ่งนั่งแล้วมันรู้สึกความคิดมันเปิด ความรู้สึกมันกว้างกำลังใจมันเยอะ และตึกตามถึงคำสอนของหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งว่าโอ้ชีวิตบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเลยครับ มันมีแค่อยู่กับตัวเองสำคัญที่สุดของชีวิตก็คือหยุดกับนิ่งครับสำคัญที่สุดอย่างยิ่งก็มีแค่นิ่งกับหยุดครับ
แรงบันดาลใจที่สามเณรได้มาบวชครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นทองเท้าความไปตอนที่สามเณรยังเป็นโยมนะครับกำลังที่จะเข้าต่อมสามแต่มีเรื่องที่ไม่คาดคิดก็คือโยมแม่ของสามเณรป่วยหนักมาก จนโยมน้ามาบอกว่าวิทย์แม่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะลูก ลองตัดสินใจบวชดูไหมเผื่อจะต่ออายุขัยให้แม่ได้สามเณรก็ไม่ลังเลเลยครับตอบไปว่าครับเขาเลยไปกราบลาฝั่งพ่อนะว่าเออเดี๋ยววันนี้ผมจะขอขึ้นไปกระบี่ครับไปดูแลแม่ประมาณสักสิบห้าวันพอไปถึงปุ๊บเห็นสภาพแม่แล้วผมคิดแบบโอ้ชีวิตเราทำอะไรมาตั้งนานเนี่ยทำไมไม่ดูแลพ่อแม่ดีเขาเลยแบบตั้งใจดูแลท่านอาบน้ำเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนยาท่านใกล้จะบวชแล้วผมก็เลยให้แม่เป็นคนตัดปล่อยผมคนแรกเลยท่านก็สติไม่ค่อยดีนะครับแต่ท่านก็ยิ้ม ผมผมเห็นแม่ยิ้มแล้วผมก็ดีใจแล้วครับก็เลยกอดแม่หนึ่งทีก่อนที่จะไปบวชก็ตั้งใจบวชประพฤติปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆจากที่ผมเป็นคนที่แบบไม่มีศีลไม่มีธรรมแต่พอได้มาบวช ชีวิตกลับเปลี่ยนไปเลยครับพูดดีทำดีใจเย็นลงมากพระอาจารย์ก็ถามมีใครจะบวชเรียนต่อไหมไหนๆเราก็มาทางนี้แล้ว มันก็ดีต่อชีวิต ก็เลยยกมือด้วยตัดสินใจบวชด้วยครับ เข้าอบรมนวากาศได้สองเดือน ข่าวที่ว่าผมไม่อยากฟังที่สุดในชีวิตก็มาถึงโยมแม่ได้เสียตอนตีสี่ ครึ่งนะโอ้โห จังหวะนั้นเลยครับ น้ำตาก็ไหลแบบ ท้อมากเลยครับแบบโอ้โหชีวิต ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็มาที่นี่เราก็ตั้งใจบวชยาวเลยแล้วกัน บวชเอาบุญให้แม่วันต่อวัน อาทิตย์ต่ออาทิตย์เดือนต่อเดือนปีต่อปีจนมาถึงทุกวันนี้ครับ ก็ได้ตัดสินใจบวชอุทิศชีวิต แบบไม่ลังเล มุ่งเลยครับเส้นทางนี้ดีที่สุดครับบวชครั้งเดียวบวชให้ยาวม้วนเดียวจบเอาบุญบวชเนี่ยครับช่วยแม่ เนี่ยวันวันที่ว่าผมตั้งใจบวชอุทิศชีวิตในวันนั้นเนี่ยผมจะนึกถึงหน้าแม่ นึกถึงชื่อท่านไอ้ใสอยู่ที่กลางท้องแล้วก็ตั้งใจบวช และนี่คือความตั้งใจของผมที่จะบวชอุทิศชีวิตครับ
พอผมตัดสินใจเข้ามานะครับผมก็ได้เห็นในสิ่งที่ เป็นความดีตลอดจนพอมองออกไปข้างนอกก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถูกแล้วที่เราเข้ามารู้สึกสบายใจครับแล้วก็มีความสุขเลยครับอยู่ข้างในนี้ นั้นเราก็อุทิศชีวิตเลยแล้วกัน ครับผม
พอได้รับการถ่ายทอดจากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงครับพอเห็นในกิจวัตรกิจกรรมของสามเณรก็รู้สึกว่า ทำไมชีวิตเรามันดูมีคุณค่าจังทำไมชีวิตเรามัน ได้ทำวัดสวดมนต์ได้ทำในสิ่งที่แบบเด็กทั่วไปเขาไม่ได้ทำกันคือกิจวัตรล้วนแล้วสร้างคุณค่าให้กับตัวเองครับเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งครับที่อยากเป็นเณรต่อแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้เรียนรู้เรื่องนรกสวรรค์แล้วก็ปิดอบายให้กับโยมพ่อโยมแม่ได้แล้วก็ได้ตอบแทนพระคุณกับโยมพ่อโยมแม่ได้อย่างถูกต้องครับ ชีวิตมนุษย์เนี่ย มันเพียงแค่เจ็ดสิบปีครับเจ็ดสิบปีเนี่ยบางทีก็ไม่ถึง แล้วอะไรที่เราจะฝากไว้กับโลกใบนี้อะไรที่จะทำให้กับตัวเราได้ ในเมื่อชีวิตมนุษย์มันมันสั้น ก็เลยเลือกที่จะ บวชอุทิศชีวิตเอาเวลาที่เหลือเนี่ย ไปสร้างความดีให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นครับ
อย่างกระผมทั้งหลายจะขอวโรกาสกราบลาพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงโปรดอโหสิกรรมงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่กระผมทั้งหลายผู้จะอุปสมบทอุทิศชีวิตในวันวิสาขบูชานี้
บอกว่าตั้งใจจริงแล้วเหรอลูก ถ้าลูกตั้งใจน้าจะเต็มที่เพราะน้าบอกแม่เขาแล้วว่า น้าจะเป็นแม่คนที่สองให้ลูกให้ได้ ตอนนี้น้าก็เลยภูมิใจมากค่ะ ก็บอกว่ามีอะไรเขาจะ ฝากฝังน้าด้วยนะ คนอื่นไม่ได้มาขอให้พาพ่อเขามาให้ได้ แต่ว่า พลิกค่ะตอนนี้มากันสี่รถตู้เต็มเต็มเลยค่ะ มีความภูมิใจมากค่ะ
รู้สึกดีใจมากความปลื้มใจมีมากเลยมีล้นเลย มัน บอกขึ้นบอกไม่ถูก <laughs> ความดีใจมันมีมากมีเยอะ
ขอสามเณรทั้งหลาย ขอสามเณรทั้งหลาย จงรัก จงรัก จตุปัจจัย
แต่เมื่อเขามีความตั้งใจดี เราก็ดีใจกับเขาซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ จะบวชอุทิศตัว เป็นปลื้มปลื้มมาก นี่ไง น้ำตาไหล เห็นแล้วก็ทึ่งและยิ่งวันนี้ ท่าน
คำว่า
เป็นตัวแทน
ชีวิตทางโลกสับสนวุ่นวาย
ก็ยิ่ง ปลื้ม
ยายก็ไม่รู้จะพูดยังไงยายก็ได้แต่ยิ้มอยู่ในใจนี่แหละเนาะ ดีใจปลื้มใจ ที่สุดในชีวิตเลย ค่ะ
การบวชในชีวิตก็คือการที่เราจะถวายชีวิตนี้หรือฝากชีวิตนี้ให้กับพระพุทธศาสนาครับ จะดูแลพระพุทธศาสนาไปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิตครับ
การบวชเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดครับเพราะว่า ซึ่งการบวชที่ชีวิตก็เป็นสิ่งที่หนักแน่นอยู่แล้วแล้วก็เป็นคำที่ชัดเจนเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป
เราได้การบวชมาแล้ว ทำยังไงให้บวชได้ตลอดชีวิต บวชได้เรื่อยๆ คือคือการรักษา ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามหลวงพ่อเคยพูดไว้ว่า ลูก ไม่ว่าลูกจะเจอปัญหาอะไรก็ตามหรือท้อแท้ขนาดไหน ลูกจงนึกวันที่ลูกได้ฉายาคำว่าชโยต่อท้าย
อาหังพันเตอุตรชโยนามะ อาหังพันเตอัจฉริยชโยนามะ
อันนี้เลยครับเป็นแรงบันดาลใจ ให้รู้ว่า ต่อให้เราไม่เหลือใครจริงๆท้อแท้ขนาดไหน แต่ลูกก็ยังมีหลวงพ่ออยู่เสมอก็คือฉายาที่หลวงพ่อมอบให้ แล้วเราจะมีแรงบันดาลใจกลับขึ้นมาอีกครั้ง
ความในใจครั้งนี้ขอให้หลานของ ของน้า ให้อยู่ได้ตลอดค่ะ จะได้ส่งบุญให้แม่เขาด้วย ความตั้งใจของหลานขอให้หลานชายได้เป็นพระ มหาสมใจแล้วจะได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กระจ่างให้ไปถึง สามเณรรุ่นรุ่นต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณอาจารย์ที่ เจ้าอาวาส ดึงเอาหลานไว้ตลอดไปนี้
ถึงกับผมนะครับมีหลานชายแค่คนเดียวนะครับก็ไม่นึกเสียดายปลื้มครับดีใจมากๆหาที่เปรียบไม่ได้เลยครับที่หลานชายเป็นบวชเป็นพระเพื่ออุทิศชีวิต ให้กับพระพุทธศาสนา
ครับขอบพระคุณหลวงพ่อ ที่คอยเลี้ยงดู ลูกเณรตัวน้อยๆในวันนั้นจนเติบโตมาในวันนี้ที่จะบวชอุทิศชีวิตปลื้มมากเลยครับที่ได้มาบวชอยู่ในวัดนี้ ต้องขอบคุณหลวงพ่อมากเลยครับที่สร้างวัดนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ชาวโลกทุกคน ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างมหาทานสร้างบารมี
กราบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่มอบ ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกเณรนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่พักที่อาศัย รวมกระทั่งคำสอนอันทรงคุณค่าทำให้ ลูกเณรได้รู้ว่าเราเกิดมาทำไมอะไรเป็นเป้าหมายชีวิตนะครับ ก็ขอกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพเป็นอย่างสูงครับ
ขอน้อมสรรเสริญพระมหาเปรียญธรรมทุกรูป ผู้บวชอุทิศชีวิตแด่พระศาสนา ขอผลแห่งบุญหนุนนำ ให้ก้าวย่างของทุกท่าน เป็นแสงแห่งความหวัง เป็นแรงแห่งศรัทธา และเป็นปฐมบทของความดีงามที่ยิ่งใหญ่ตลอดไป